อืม ใช่ กล่องสุ่มขนมเครื่องรางได้ลอตเตอรี่ทุกกล่องย้ำว่าได้ลอตเตอรี่ทุกกล่องนะคะแม่ย้ำว่าได้ลอตเตอรี่ทุกกล่องสั่งหนึ่งกล่องก็ได้ลอตเตอรี่สั่งสองกล่องอ่ะสั่งหนึ่งกล่องได้ลอตเตอรี่หนึ่งใบ นะคะกล่องโดนเปิดลอตเตอรี่หายจ้า นะคะ รหัสอะไรอ่ะ รหัสอะไรคะพี่หนูจะได้หนูจะได้อ่าติดตามแล้วก็จะได้ดำเนินการนะคะร้องเรียนให้นะคะ กล่องรหัสอะไร นะคะรหัสนะคะกล่องสุ่มขนมเครื่องรางได้ลอตเตอรี่ทุกกล่องนะคะได้ลอตเตอรี่ทุกกล่องเลยสั่งหนึ่งกล่องหนึ่งใบสองกล่องสองใบสามกล่องสามใบให้สิทธิ์แค่สามคน นะคะเอ้ยไม่ใช่ให้สิทธิ์แค่คนละสามกล่องเท่านั้นให้ เอฟ แค่สูงสุดได้แค่คนละสามกล่องเท่านั้นให้มากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะจ๊ะรหัสเจ็ดแปดค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทส่งฟรีนะคะได้ลอตเตอรี่ทุกคนได้ลอตเตอรี่ทุกกล่องนะคะแม่ อ่ะ ฮานอย ทักเลยนะคะหนูให้ไปอย่างนั้นแหละสุดแท้แล้วแต่แม่แม่อยากตามแม่ตามแม่ไม่ตามไม่ต้องตามแต่ช่วงนี้หนูก็ยาวเหมือนกันหนูรอเล่นลาวอย่างเดียว นะคะ กล่องสุ่มได้ครบหมดค่ะขอบพระคุณมากค่ะแม่ นะคะ รหัสเจ็ดแปดร้อยห้าสิบห้าบาทส่งฟรีใครอยากเข้ากลุ่มนะคะ สามารถ add ไลน์ที่ปักหมุดเข้าได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะกลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะสามารถจิ้มลิงก์ไลน์สีฟ้าๆที่เป็นภาษาอังกฤษนะแม่นะ จิ้มเข้าไปแล้วนะคะแล้วกดเพิ่มเพื่อนจะมีข้อความเด้งขึ้นมาอัตโนมัตินั่นคือกลุ่มแนวทางฟรีใช่หนูให้เต็มที่แค่คนละสามกล่องห้ามเกินกว่านี้นะคะ หนึ่งแปดสองหกศูนย์หนึ่งสักครู่ค่ะแม่ ใช่ไหม ศูนย์หนึ่ง สัญญาปีนี้ สั่งตัวให้ได้สบู่ ลูกค้าใครที่สั่งสั่งดอแปดไปได้เซรั่มก่อนไม่ได้สบู่แทนนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวหนูโอนเงินคืนให้คุณแม่คนเมื่อกี้ก็แล้วกันเพราะว่าหนึ่งจริงๆแล้วอะนะคะคุณแม่ คือหนึ่งเราต้องมีการเปิด การถ่ายวิดีโอไว้ก่อนเปิดเนาะแต่อันเนี้ย หนูไม่รู้ว่าเขาเปิดมาเป็นแบบนี้เลยหรือเปล่า กล่องโดนกรีดกล่องโดนกรีดแบบนี้เลยเหรอ เร็วเนาะ อ่ะเดี๋ยวหนูโอนเงินคืนให้นะคะคุณแม่คุณแม่คนเนี้ย คุณแม่เกดนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวหลังไลฟ์สดเดี๋ยวหนูโทรหานะคะแม่ อ่ะ เข้าไปแล้วมีแต่อันนั้นแหละจ้าบ้านนั้นเลยรหัสเจ็ดแปดจ้า สัญญาปีนี้ แล้วไม่ มาแต่ สินสอด ก็ไม่ แพง หรือ ใจ ให้เรารอ จะโดนกรีดไหม ให้คำตอบไม่ได้เพราะว่าหนูไม่รู้ใครเป็นคนกรีดถูกต้องไหมคะ ถ้าถามแบบนี้หนูตอบให้ไม่ได้อันนี้ต้องพูดตามตรงแม่ นะคะ อ่าหนูขอพูดตามตรง ถ้าสั่งใหม่จะโดนกรีดไหมหนูให้คำตอบไม่ได้ว่าจะโดนกรีดหรือไม่โดนกรีดเพราะหนูนะคะเป็นคนแพ็คส่งของแม่หนูไม่ใช่คนกรีดและหนูไม่รู้ด้วยว่าใครเป็นคนกรีด นะคะ โอเคนะแม่ อ่ะเรื่องพัสดุอันนี้เราไม่สามารถกำหนดกฎเกณฑ์ได้นะคะขึ้นอยู่กับขนส่ง ให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้นะนี่เรื่องจริงหนูพูดถูกไหม อ่าหนูพูดถูกไหมมาถามจะถามหนูว่าถ้าสั่งใหม่จะโดนกรีดไหมหนูไม่สามารถไปควบคุมได้เพราะว่าหนูเป็นคนแพ็คและนำส่ง นะคะ คนที่กรีดเราก็ไม่รู้ว่า ใช่ไหมคนที่กรีดเราก็ไม่รู้ว่าคือใครและใครเป็นคนกรีด แต่ไม่ใช่ทางนี้แน่นอนเราใส่แพ็คให้ลูกค้า นะคะ อ่า มันเป็น มันเป็นเรื่องที่เข้าใจยากนะคะ ไม่ควรเขียนหน้ากล่องว่ามีรายละเอียดอะไร นะคะถึงจะมีหรือไม่มี คนไปขนส่งก็ไม่มีสิทธิ์กรีดอยู่แล้ว นะคะ หนูจะบอกว่ากล่องสุ่มถึงหนูจะเขียนรายละเอียดไปข้างในมีเงินหนึ่งล้านบาท ก็ไม่มีสิทธิ์กรีดอยู่แล้ว ถูกต้องไหมคะ ขนาดเพื่อนหนูสั่งของหนูสั่งแหวนสั่งเพชรส่งอาเพื่อนส่งมาให้ นะคะแหวนเพชร ราคาสี่ห้าแสน นะคะหนึ่ง หนูก็ยอมเสี่ยงเพราะว่าหนูก็ไม่รู้ว่าของหนูจะมาครบหรือไม่ครบ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว หนูก็ให้คำตอบไม่ได้นะคะแม่ ว่าจะโดนหรือไม่โดน จะเขียนหน้ากล่องยังไงก็แล้วแต่ การไปขนส่งก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะต้องมากรีดหนูจะเขียนอ่าหนูหนูจะเขียนรายละเอียดว่า ข้างในมีเงินหนึ่งล้าน คุณก็ไม่มีสิทธิ์กรีดถ้าอ่าถูกต้องไหมคะแม่ ต่อให้เขียนหรือไม่เขียนเขาจะกรีดเขาก็คือกรีด และมีวิธีป้องกันไหมคะ ต้องถามขนส่งค่ะ ว่าเขามีวิธียังไง ที่จะต้องให้พนักงานไม่ทำแบบนี้ นะคะ ถึง หนูจะไม่ได้เขียนอะไรเลย เขาจะกรีดมันก็คือกรีด นะคะ ถึงหนูจะไม่เขียนหรือเขียนคนเขาจะกรีดมันก็คือกรีดค่ะ นะคะแม่ อันนี้มันเป็นอาพูดง่ายๆมันเป็นนิสัยแต่หนูไม่ขอพูดอีกคำหนึ่งนะเดี๋ยวมันแรงของของของเขา นะคะ ถึงหนูจะไม่เขียนว่าถึงหนูจะเขียนแค่ กล่องสุ่มธรรมดาหรือยังไงก็แล้วแต่ถ้าเขาจะกรีดมันก็คือเขาเขาก็จะกรีดค่ะแม่ อันนี้มันเป็นเรื่องที่มันแก้แก้ไขมามันเป็นมาตั้งแต่ไม่มันเป็นมานานแล้วอะนะคะ เอาเป็นว่าถ้ามันมีปัญหา ขนส่งคนรับผิดชอบถ้าโดนกรีดนะคะถูกต้องค่ะ แต่ถ้ามีปัญหา ก็ส่งเรื่องมา เดี๋ยวหนูฟ้องหนูร้องเรียนให้ ถ้าเคสไหนหนูพอรับผิดชอบเองได้หนูก็จะรับผิดชอบแต่ถ้ามันเกินไปหนูก็จะขอร้องเรียนกับขนส่งแล้วก็ขอเก็บค่าตรงนั้นค่าเสียหายกับขนส่งนะคะแม่ เวลารับของจากพนักงานขนขนส่งรับตรงนั้นปุ๊บ เรากลับบ้านมาหรือเราไม่อยู่ก็แล้วแต่หรือรับเลย เราดูสภาพกล่องเลยว่ามันโอเคไหมถ้ามันไม่โอเค เราสามารถนะคะโทรกลับไปที่คนที่มาส่งของเรา นะคะบอกว่าเนี่ยกล่องมันไม่ปกติสามารถตีกลับได้เลย นะคะ